ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคติธรรมสอนใจจากครูบาอาจารย์ในเรื่องยิ่งปล่อยวางก็ยิ่งทำให้ชีวิตเป็นสุข ซึ่งก็เป็นข้อคิดเตือนสติเตือนใจในการใช้ชีวิตของเราเองครับครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า จงจำคำพูดของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ว่า ความยึดมั่นเป็นตัวทุกข์ เมื่อมีความยึดมั่นในสิ่งใด ก็เป็นทุกข์ในสิ่งนั้น แต่ถ้าเราปล่อยวางได้ก็จะไม่เป็นทุกข์ เราจึงควรรู้เท่าทันสิ่งนั้น อย่าไปยึด อย่าไปถือให้มันรุนแรง แต่ให้รู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ของแท้ของจริง มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาในวิถีชีวิตของเรา มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ไป อย่างเช่น ลาภ ยศ ความสุข สรรเสริญ เมื่อมันผ่านมาแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราอย่าไปหลงผิด คิดว่าเมื่อมันผ่านไปแล้ว มันจะกลับมาให้เราจับอีก หากเราคิดแบบนี้ ก็มีแต่จะได้รับความทุกข์ ความเดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราปล่อยวาง ให้อยู่กับความว่างในการยึดถือในสิ่งนั้น และใช้ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบครับครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ชีวิตของเราจะมีความสุขได้ เมื่อเรารู้จักปล่อยวาง แม้จะมีข้าวของเพียงไม่กี่ชิ้น ถ้าปล่อยวางได้ชีวิตก็มีความสุขอย่างมาก ซึ่งตรงข้ามกับบางคน ถึงแม้จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงในทางโลก และเมื่อยิ่งมีมาก แต่ความสุขกลับมีลดน้อยลง ซึ่งในทัศนะของคนทั่วไปนั้น ก็คิดว่าความสุขของชีวิตอยู่ที่การมี หรือการหามาได้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ หรืออำนาจ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นสุขมากเท่านั้น และความสำเร็จหรือความเจริญก้าวหน้าก็วัดกันที่ตรงนั้น นี่คือความสุขในทางโลกที่หลายๆคนคิดอยู่ครับ แต่ความสุขในทางใจ หรือความสุขในทางธรรมนั้น ท่านกล่าวว่ามันสวนทางกับความสุขในทางโลก ซึ่งคนเราจะพบกับความสุขทางใจได้ ก็ต่อเมื่อเรารู้จักลดละ หรือสละออกไป เริ่มจากการสละ หรือให้สิ่งของที่มีอยู่แก่ผู้อื่นบ้าง เมื่อเราให้เป็นทาน หรือบริจาคข้าวของเงินทองแล้ว เราก็ย่อมรู้สึกปิติยินดี โดยเฉพาะเมื่อเห็นผู้รับมีความสุข เราก็จะพลอยมีความสุขไปด้วย แต่คนที่คิดจะเอาอย่างเดียว จะไม่มีวันรู้จักความสุขแบบนี้ เพราะถูกความเห็นแก่ตัวเข้าครอบงำ ซึ่งการให้หรือการสละสิ่งของ นอกจากเป็นการลดความเห็นแก่ตัว ก็ยังเป็นการลดความยึดติดถือมั่นในทรัพย์ด้วย เป็นการฝึกฝนจิตใจให้เรารู้จักปล่อยวาง จึงช่วยให้เรามีความสุขใจได้ง่ายขึ้น นอกจากความยึดติดถือมั่นในทรัพย์แล้ว ครูบาอาจารย์ท่านว่าความยึดติดในอารมณ์ต่างๆ อย่างเช่นความโกรธ ความเกลียด ความคับแค้น หรือความน้อยเนื้อต่ำใจ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องลดละ จึงทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง แต่ต้องอาศัยการควบคุมกายและวาจา ไม่ให้ทำตามอำนาจของอารมณ์ และการฝึกจิตให้เป็นอิสระ หรือปล่อยวางอารมณ์เหล่านี้ได้ ท่านว่าต้องหมั่นรักษาศีลและเจริญภาวนาครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่าการปฏิบัติธรรมหรือการทำบุญในพุทธศาสนานั้นล้วนเป็นไปเพื่อการลดละหรือการสละ วางสิ่งที่ก่อความข้องขัดในจิตใจ ซึ่งมีแกนอยู่ที่ความยึดติดถือมั่นในตัวตน หรือยึดมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา และความยึดติดถือมั่นท่านว่าแสดงอาการออกมาในหลายรูปแบบ อย่างเช่นอยากได้ไม่รู้จักพอก็เป็นตัณหา อยากเด่นอยากใหญ่ก็เป็นมานะ หรือยึดติดในความเห็นของตนก็เป็นทิฏฐิ ซึ่งท่านกล่าวว่าตราบใดที่เรายังมีความยึดติดถือมั่น ในตัวตนอย่างแน่นหนา มันก็ยากที่จะมีความสุขใจ แม้จะมีทุกอย่างพร้อม หรือมีอำนาจก็ตาม เพราะความสำเร็จในทางโลกจะมุ่งในการแสวงหาสิ่งต่างๆมาครอบครองให้มากที่สุด และในสิ่งที่จะตามมาก็คือความยึดติดถือมั่นในตัวตนมากขึ้น ทำให้เกิดความอยากได้อยากมีมากกว่าเดิม ไม่มีความสุขกับสิ่งที่มี และในขณะเดียวกันก็เกิดความหลงตัวเองว่ามีความเก่งและเด่นกว่าคนอื่น รวมทั้งยึดมั่นในความเห็นของตนเองอย่างเหนียวแน่น จึงมักมีเรื่องเดือดร้อนอยู่เป็นประจำ เพราะมีความสุขแต่กาย แต่ในใจกลับไม่มีความสุขครับ ท่านกล่าวว่ามีคนจำนวนไม่น้อย เมื่อให้ทานใจก็ไม่ลดละ กลับอยากได้มากกว่าเดิม อย่างเช่นเวลาทำบุญก็จะอธิษฐานขอให้มั่งมี ขอให้ได้โชคลาภ หรือประกาศให้คนรับรู้ว่าตนเองเป็นคนใจบุญ หรือบางคนชอบทำบุญ แต่ไม่อยากอุทิศส่วนบุญให้ใคร เพราะกลัวว่าบุญของตนเองนั้นจะเหลือน้อยลง หรือบางคนเคร่งศีล ขยันทำสมาธิภาวนา แล้วเกิดความหลงในตนเอง รู้สึกว่าตนเองบริสุทธิ์กว่าคนอื่น จนเหยียดผู้อื่นว่าด้อยกว่าตน อย่างนี้ท่านกล่าวว่าก็ยากจะมีความสุขใจ เพราะมีมานะแน่นหนาและตัวตนใหญ่ขึ้น ท่านถือว่าไม่มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ แทนที่กิเลสจะลดลงกลับพอกพูนมากขึ้น พระพุทธองค์ถึงกับตรัสว่าบุคคลที่เคร่งในศีลวัดหรือได้คุณพิเศษทางจิต อย่างเช่นได้ฌานสมาบัติ แต่หากเกิดความรู้สึกลำพองใจ ว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ส่วนคนอื่นไม่ได้เป็นอย่างตัวเอง เกิดอาการยกตนข่มผู้อื่น ท่านว่าล้วนเป็นอสัตตบุรุษทั้งสิ้นครับ การให้ทานรักษาศีลและการเจริญภาวนานั้น ท่านว่าก็เป็นเหมือนเครื่องขัดเกลากิเลสให้ออกไปจากจิตใจ ยิ่งเราขัดเกลามากเท่าไหร่ จิตใจก็จะงดงามมากขึ้นเท่านั้น แต่หากเราให้ทานรักษาศีล และบำเพ็ญภาวนาแล้ว กิเลสยังไม่ได้ลดลงยังมีความยึดติดถือมั่นในตัวตนอย่างแน่นหนา ท่านกล่าวเตือนสติว่าก็แสดงว่าเราทำผิด คือทำผิดในสิ่งที่ถูก เพราะความดีนั้นหากทำไม่ถูก วางใจไม่เป็น มันก็เป็นโทษแก่ตนเองได้ อย่างที่ท่านพุทธทาสท่านกล่าวเตือนสติอยู่เสมอว่าระวังอย่าให้ความดีกัดเจ้าของ อันหมายถึงเมื่อเราจะทำความดีแล้ว ก็ควรจะทำโดยมุ่งลดละ หรือสกัดส่วนเกินที่ห่อหุ้มจิตใจออกไป อย่างเช่นเวลาทำบุญก็นึกถึงประโยชน์ของผู้รับเป็นสำคัญ โดยไม่นึกปรารถนาให้ตัวเอง หรือถ้าจะตั้งจิตปรารถนาก็ขอให้กิเลสลดลง หรือความโลภเบาบางลง และในทำนองเดียวกัน เมื่อรักษาศีลก็อย่าไปเพ่งโทษ หรือจับผิดคนอื่น แต่จงหันมาดูใจของตนเองว่ากิเลสหรือมานะเพิ่มพูนขึ้นหรือไม่ หรือเมื่อทำสมาธิภาวนาก็อย่ามัวไปเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น แม้จะได้ความสงบก็ควรไม่ประมาท หรือหลงดีใจ เพราะสิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าความยึดติดถือมั่นในตัวตนลดลงหรือไม่ ถ้าเรายึดติดถือมั่นในตัวตนมากขึ้น ก็ถือว่าถอยหลัง เพราะผู้ที่ลดความยึดติดถือมั่นในตัวตนได้เป็นลำดับ จิตใจจะสงบเย็นเป็นสุขมากขึ้น และจะเป็นความสุขที่มาจากภายใน ทำให้พึ่งพาวัตถุหรือสิ่งภายนอกน้อยลง ผลที่ตามมาก็คือเป็นอยู่ง่ายและกินง่าย ซึ่งบุคคลที่จะลดละได้สิ้นเชิง แม้จะมีข้าวของไม่กี่ชิ้น ก็จะมีความสุขอย่างมาก ตรงข้ามกับคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในทางโลก แต่ยิ่งมีมากกลับมีความสุขลดน้อยลง ดังนั้นถ้าเราอยากมีความสุขที่เป็นความสุขอย่างแท้จริง ก็ต้องรู้จักปล่อยวางครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ
ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ